สวัสดีครับ สวัสดีครับนุช นันทภูมิครับ ผมเจอกันเช้าวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ วันนี้ก็ถือว่าเป็น ตัวแทนวันครูนะฮะ เป็นวันครูแห่งชาติ ของประเทศเรานะครับ วันนี้ก็เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ สวนอาจารย์ต้นนะครับ เป็นแปลงนอก เมื่อวานนี้ไปใส่ปุ๋ยอยู่แปลงไหนเนาะ แปลงนอกก็ใส่เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าไม่ใส่นะครับ ใส่ด้วย แล้วเช้านี้ก็เลยเข้ามาดู นะครับ ก็เป็นกิจวัตร กิจวัตรประจำวันเนาะของชาวสวนหลายๆคนก็คือการที่ ต้องเข้ามา ในแปลงทุเรียนของตัวเอง นะครับ ในทุกๆวันเพื่อดูอะไรเพื่อดูการพัฒนา ในแต่ละช่วงพัฒนาการเจริญเติบโต มีการพัฒนาดีไหม หรือว่า เป็นอย่างไรมีอาการหยุดชะงักไหมอาการใบเป็นอย่างไร แล้วก็อาการภายในทรงพุ่มก็คือดอกเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ วันนี้ก็เข้ามาดูแล้วก็ เช้านี้ให้น้ำไปดินยังเปียกอยู่เลย นะครับ เพราะว่าอันนี้คือครูตัวจริง นะครับ ถ้าจะมีครูเนี่ยก็เนี่ยแหละครับ ต้นทุเรียนนี่แหละเป็นครูตัวจริงแล้วนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้ จากการเจริญเติบโตในแต่ละระยะในแต่ละช่วงจังหวะของเขาได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำใบ ในเรื่องของการทำดอกนะฮะ กระตุ้นให้เกิดการแตกใบพัฒนาคุณภาพใบนะครับ แล้วก็มา กระตุ้นให้เกิดการออกดอก แล้วก็พัฒนาคุณภาพดอก นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะไปอยู่ในช่วงของการที่ดอกเขาบานเนาะ ดอกบานเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมากระตุ้นแล้วก็พัฒนาในเรื่องของผล ขนาดของผลทรงของผลนะฮะก็คือมีผลหมดเลย นะครับ อันนี้ก็เข้ามาดูแล้วก็ ข้างบนนี่ก็ใกล้บานมากแล้วนะ เพราะว่าดอก หอม จะได้กลิ่นเลย เดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูนะ โอเคนะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นหน้าที่เราเนาะจะต้องเข้ามาศึกษา วันนี้แหละคือคุณครูที่แท้จริงวันนี้นะครับ ก็คือต้นทุเรียนของเรา นะครับ เราจะเห็นการพัฒนาการเจริญเติบโตของเขาแต่ละช่วงนะไม่ว่าตั้งแต่ตั้งแต่ดอกเลยเนาะ นะครับ ตั้งแต่ดอก จนพัฒนาขึ้นมาจากตาปูตาปา มาเหยียดตีนหนูนะครับ มาแว้งมะเขือพวงเล็ก มะเขือพวงใหญ่นะครับ แล้วก็เข้าใกล้ในระยะดอกหอม นะครับ อันนี้ก็คือดอกหอมแล้ว อันนี้ก็คือใกล้บานมากแล้วล่ะ นะครับ ในแต่ละปีก็จะเหมือนกันนะครับ เหมือนกัน ก็เหมือนกับเราเรียนป หนึ่งถึงป หก แหละครับ ยังไงเราก็ต้องพบเจอในแต่ละปี ถ้าจะวนลูปมานะครับ ก็ ไม่มีอะไรเลยนะฮะ หลังจากตัดผลผลิตก็เข้าสู่ขบวนการ ฟื้นฟูระบบรากนะฮะ ฟื้นฟูระบบราก ฟื้นฟูดิน ฟื้นฟูระบบราก เข้าสู่ในเรื่องของการตัดแต่งกิ่ง นะครับ บูมใบ พัฒนาคุณภาพใบ นะครับ ใบหนึ่งใบสอง นะครับ สะสมอาหารเพื่อ การที่เขาจะมีการพัฒนาในเรื่องของการขยายพันธุ์นะครับ ส่งเสริมการออกดอก ได้ดอกมาก็เนี่ยแหละครับ พัฒนาคุณภาพดอก มันก็จะเป็นวนลูปแบบนี้นะครับ ซ้ำๆซ้ำๆเวียนไปในทุกๆปี มันจะสามารถทำให้เรา เรียนรู้ได้นะครับ แต่หน้าที่ของเราชาวสวนก็คือต้องเข้าสวนแล้วครับ เข้ามาในสวน เข้ามาดูในเรื่องของการพัฒนาการเจริญเติบโต นะครับ วันนี้ก็เลย แวะเวียนมาดู นะครับ ยามเช้าว่าการพัฒนาการเป็นอย่างไรกันนะครับ ชอบกิ่งนี้จังเลย กิ่งนี้จะเป็นกิ่งที่อยู่ล่างสุดนะครับ ระยะจากโคนต้นเนี่ยขึ้นมาก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเซนได้ นะครับ แล้วดูเขาออกดอก อันนี้มันเยอะกว่านี้นะฮะ อันนี้แต่งไปแล้ว ก็จะออกขึ้นมา นี่ก็แต่งออกไปเยอะแต่ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะต้นนี้ ต้นนี้ออกเยอะมาก โอเค ครับ ก็พามาเยี่ยมชมเนาะ นะครับแล้วก็ทักทายยามเช้าวันที่ สิบหก เลยนะฮะ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือเป็นวันครู นะฮะก็อยากให้เรียนรู้ศึกษาเนี่ยครับกับครูที่อยู่ประจำสวนเรา อันนี้ง่ายที่สุดแล้วนะฮะไม่ต้องไปศึกษาจากครูที่สวนอื่นเลย นะฮะเอาที่สวนเรานะครับสวนอื่นเป็นได้แค่แนวทาง นะครับเป็นได้ที่อ่าเป็นได้เป็นเพียงแค่อะไรอะแนวทางเทคนิคบางสิ่งบางอย่าง เราสามารถนำปรับมาใช้กับสวนเราได้ นะครับแต่สุดท้ายแล้วสวนเราสำคัญที่สุดนะครับก็เข้ามาดูที่สวนเราแล้วเราก็จะรู้ในเรื่องราวของการพัฒนาเขา ในการพัฒนากับไม่พัฒนาแค่นั้นเองครับแล้วเราก็จะสามารถเอาอะไรไปกระตุ้นในเรื่องของการพัฒนา เพราะว่า ธรรมชาติเป็นคนสร้างทั้งหมดนะครับต้นไม้เป็นคนสร้างทั้งหมดธรรมชาติสร้างหมดแล้วเราทำได้เพียงแค่ส่งเสริมควบคุมกระตุ้น นะครับ บางสิ่งบางอย่างให้กับเขาแค่นั้นนะครับ ส่งเสริมและควบคุมนั่นคือหน้าที่เรานะครับ เพราะฉะนั้นเรียนรู้จากครูซึ่งอยู่ในสวนเราเองนะครับลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ